InnovestX แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุน โหลดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็วันนี้พบกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ ในรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ InnovestX นะคะ ก็เป็นสัปดาห์แรกหลังปีใหม่นะคะ ก็เบื้องต้นก็น็อตและน้องกิฟก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ หวังว่าจะได้ไปพักผ่อนนะคะ ก็แม้ว่าปีนี้อาจจะต้องบอกว่าวันหยุดค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าพักผ่อนแล้วก็ต้องบอกว่ารวบรวมความคิดหลายๆอย่างนะคะ ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปีนี้เรามีแผนที่เราจะทำอะไรต่อไปหรือที่เราเรียกว่า New Year Resolution นะคะ ปีนี้เราจะตั้งเป้าอะไรทำอะไรให้เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เนาะก็มีบางประการนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมารีวิวตัวเองนะคะ ว่าผ่านไปสักไตรมาสนึงเราทำอะไรได้บ้างนะคะ น้องกิฟเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะพี่น้อยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับปีใหม่ที่เข้ามานะคะในแง่ของตัวท่านผู้ชมเองเราเองก็อยากที่จะขออวยพรให้ปีนี้เป็นปีที่มีสุขภาพจิตใจที่ดีสุขภาพกายที่ดีแล้วก็สุขภาพทางการลงทุนแล้วก็การเงินที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าชัดเจนเลยสุขภาพใจค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าปีนี้ ต้นปีหลายๆที่อาจจะเห็นข่าวว่าแบบอาจจะมีข่าวในเชิงของ แนวโน้มของอย่างเช่นต้นปีที่ผ่านมาหลังปีใหม่มาก็จะมีในเรื่องของตัว IMF นะคะ ที่จะประเมินต่างๆในเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกก็ตาม เพราะฉะนั้นก็ทำใจนิ่งๆทำใจแข็งๆเอาไว้นะคะ ในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็รีวิวการลงทุนของตัวเองนะว่าปีนี้สำคัญมากนะคะ ก็มาที่ตัวบทวิเคราะห์ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าเปิดปีมาก็ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะเนาะก็มีทั้งในส่วนของ การ preview ในส่วนของ sector หลักๆนะคะ น้องกิฟก็มีในส่วนของตัวธุรกิจ sector food นะคะ ซึ่งเราว่าหลายๆท่านก็จับตาดูอยู่ เพราะว่าเราปีนี้ต้องบอกตรุษจีนเราค่อนข้างเร็วนะคะ ก็จะมาดูว่ามีผลหรือเปล่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงเนาะมีหุ้นตัวหนึ่งที่จะมาอัปเดตกัน แล้วก็หลังจากปีใหม่มาเขาเป็นข่าวค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เบื้องต้นนะคะ sector แรกที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็ขอไปที่กลุ่มธนาคารนะคะ ซึ่งก็สัปดาห์นี้นะคะ ทางพี่เจี๊ยบนะคะ ก็มีการทำ preview ของตัว sector ออกมานะคะ ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มของตัวผลประกอบการไตรมาส 4 เนี่ย ก็ทางพี่เจี๊ยบมองว่าตัวกำไรนะคะ ก็น่าจะมีทิศทางที่ค่อนข้างคละเคล้าหรือว่าแตกต่างกันไปนะคะ ใน sector ของเราเองเนี่ย พี่เจี๊ยบมีการ cover หุ้นทั้งหมด 8 บริษัทด้วยกัน หรือว่า 8 ธนาคารด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงในรายละเอียดนะคะ ว่าแต่ละธนาคารเนี่ยในไตรมาส 4 ของเขาเนี่ยพี่เจี๊ยบมองว่ายังไงบ้างนะคะ แต่ว่าดูโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า ในตัวงบหรือว่า preview ของตัวไตรมาส 4 เองเนี่ยดูแล้วเนี่ยตัวกำไรสุทธินะคะดูภาพรวมเนี่ยรวมกัน 8 ธนาคารเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,800 ล้านนะคะซึ่งก็ตรงนี้ก็เติบโตอยู่ประมาณ 21% year on year แล้วก็ลดลงเล็กน้อยคือลดลงอยู่ประมาณ 3% Q on Q นะคะสาเหตุหรือว่าตัวประเด็นหลักๆของไตรมาส 4 นะคะมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของตัวสินเชื่อนะคะสินเชื่อของไตรมาส 4 เองเนี่ยดูแล้วน่าจะเติบโตค่อนข้างต่ำนะคะซึ่งถ้าไปดูตามตัวเลขเองเนี่ยคาดว่าสินเชื่อของไตรมาส 4 เองเนี่ยน่าจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 3.1% year on year นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูมาyear to date เลยเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่สินเชื่อเนี่ยเติบโตค่อนข้างน้อยนะคะอยู่ที่ประมาณ 2.1% ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเป้าหรือว่า forecast ของทาง analyst เราเนี่ยเรามองว่าปีนี้สินเชื่อน่าจะเติบโตได้อยู่ประมาณ 4% เพราะฉะนั้นดูแล้ว downside ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องของตัว net interest margin หรือว่าตัว NIM เนี่ยที่มองดูแล้วไตรมาส 4 น่าจะดีขึ้นนะคะเรื่องที่3นะคะการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะคะน่าจะเป็นการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นในส่วนของตัว Q on Q นะคะเรื่องที่4ก็เรื่องรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะที่คิดว่าquarter on quarter เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นตามฤดูกาลนะคะแล้วก็สุดท้ายคือตัว OPEX นะคะหรือว่าตัว operating expense ต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเพิ่มขึ้น Q on Q ตามฤดูกาลเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าพี่เจี๊ยบมองว่าผลประกอบการต่างๆน่าจะคละเคล้ากันไปกำไรสุทธิดูโดยภาพรวมเนี่ยก็เติบโตค่อนข้างเด่น 21% year on year แต่ว่าลดลงอยู่ประมาณ 3% Q on Q นะคะในเชิงรายหุ้นหรือว่ารายธนาคารเองเนี่ยก็ สำหรับ หุ้นที่คาดว่าตัวผลประกอบการของไตรมาส 4 จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ยตัวที่ 1 ก็คือตัว BBL นะคะตัวที่ 2 ก็คือตัว SCB นะคะซึ่งก็หลักๆเลยมาจากการตั้งสำรองที่ลดลงนะคะแล้วก็ตัว NIM ที่กว้างขึ้นนะคะในขณะที่ KBank และ KKP เองนะคะก็คาดว่าตัวกำไรสุทธิเนี่ยน่าจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q จากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตัว Tisco เองน่าจะ flat ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็ 3 ธนาคารสุดท้ายก็คือตัว KTB นะคะ Bay แล้วก็ TTB เนี่ยตัวผลประกอบการโดยรวมเนี่ยน่าจะเติบโตได้ year on year แต่ว่าลดลง Q on Q นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมหลักๆของไตรมาส 4 ที่พี่เจี๊ยบฉายภาพให้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า แนวโน้มหรือว่าตัวผลประกอบการของปี 2566 หรือว่าปี 2023 เองเนี่ยต้อง พี่เจี๊ยบมองว่าในเชิงของตัวกำไรสุทธิเองนะคะน่าจะเติบโตอยู่ประมาณ 13% ด้วยกันนะคะก็ ตัวสินเชื่อเองก็ยังคงสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเรื่องการ fine-tune ในส่วนของตัว assumption ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพอสักประมาณช่วงสัปดาห์ที่ 3 หลังจากที่งบออกเนี่ยอาจจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวหุ้นที่เป็นหุ้น top pick ของ sector นะคะมีอยู่2แบงก์หรือว่า2ธนาคารด้วยกันที่พี่เจี๊ยบยังคงชอบอยู่ก็คือตัว KTB แล้วก็ตัว BBL นะคะซึ่งพี่เจี๊ยบมองว่า หลักๆเลยเนี่ยที่ชอบเรื่องแรกก็คือเป็นแนวโน้ม จากที่เขาน่าจะได้ประโยชน์สูงที่สุดจากเทรนด์ของดอกเบี้ยขาขึ้นในปีนี้นะคะเรื่องที่2เองก็คือความเสี่ยงของด้านคุณภาพสินทรัพย์ที่น่าจะต่ำกว่าธนาคารอื่นแล้วก็สุดท้ายคือ valuation ที่ยังน่าดึงดูดแล้วก็ยังไม่ได้แพงมากนักนะคะโดยทางพี่เจี๊ยบเนี่ยให้ตัวราคาเป้าหมายนะคะสำหรับตัว BBL เนี่ยอยู่ที่168บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็ตัว KTB เนี่ยอยู่ที่20 บาทต่อหุ้นนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของทางกลุ่มธนาคารหรือว่าเป็นทาง preview ที่น็อตนำมาฝากกันนะคะก็เดี๋ยวไปที่น้องกิฟนะคะว่าน้องกิฟมีกลุ่ม food ในส่วนของตัว ไหนมาฝากกันบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับ sector นึงที่เราจะมาอัปเดตกันต่อนะคะก็จะเป็นตัวของกลุ่มอาหารนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยดูแลโดยทางพี่โอสิริมานะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของราคาเนื้อสัตว์บกนะคะในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งในแง่ของตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากแต่ส่วนที่น่าตื่นเต้นคือเดือนมกราคมมากกว่าค่ะถ้าเราย้อนไปในเดือนธันวาคมก่อนนะคะในแง่ของตัวราคาสัตว์บกในประเทศเนี่ยมันมีการลดลงมันอ่อนมันเมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายนค่ะอย่างเช่นในส่วนของตัวราคาสุกรในประเทศเนี่ยก็จะลงมาประมาณ 5% มันออนมันราคาไก่เนื้อในประเทศลงมาประมาณ 2% มันออนมันนะคะในขณะที่ส่วนของต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะถ้าเราดูในแง่ของราคาข้าวโพดในประเทศเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นประมาณ 6% มันออนมันแล้วก็ราคากากถั่วเหลืองนำเข้าเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1% มันออนมันนะคะก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมแล้วอาจที่จะไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะในเดือนธันวาคมแต่พี่โอ๊ตมองว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่เดือนมกราคมนี้มากกว่านะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยราคาสัตว์บกในประเทศเนี่ยมักจะมีการปรับตัวขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะคะซึ่งในปีนี้จะอยู่ที่วันที่ 22 มกราคมค่ะซึ่งพี่โอ๊ตมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้ราคาผลิตภัณฑ์สัตว์บกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้นะคะในขณะที่ต้นทุนอาหารสัตว์ซึ่งเป็นประเด็นที่กดดันมาในปีที่แล้วเนี่ยพี่โอ๊ตก็มองว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะมีการที่ปรับตัวลงนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศเองก็มีการเอื้ออำนวยมากขึ้นนะคะในการเพาะปลูกรอบถัดไปเพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ผ่อนคลายลงค่ะ หุ้นเด่นที่เราชอบในกลุ่มของอาหารนะคะก็จะเป็นตัวของ CPF นะคะเพราะว่าถ้าเราดูผลประกอบการในไตรมาสที่4เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะฟื้นตัวได้ year on year นะคะเพราะว่าในส่วนของราคาสัตว์บก ในประเทศเองเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ทำกำไรได้รวมถึงราคาในประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีนด้วยค่ะส่วนผลประกอบการในปีนี้ปี 2566 นะคะก็มองว่าน่าจะโตได้ต่อเนื่องเพราะว่าในส่วนของราคาสุกรในจีนก็ยังคงโตได้ต่อเนื่องรวมถึงมีส่วนแบ่งกำไรที่ดีขึ้นจากบริษัทร่วมอย่างตัวของ CPO แล้วก็ Makro ด้วยนะคะโดยคำแนะนำของ CPF คือ Outperform ค่ะราคาเป้าหมายคือ 32 บาท อันนี้ก็จะเป็น2 sector นะคะที่ทางพี่น้องและกิฟนำมาฝากกันนะคะแล้วก็จะมีอีก2หุ้นค่ะที่มีความน่าสนใจในสัปดาห์นี้เพราะว่ามีประเด็นเข้ามานะคะเข้ามาที่ตัวแรกของหุ้นก่อนก็คือตัวของ AOT ค่ะซึ่งหุ้นตัวนี้ดูแลโดยกิฟเองนะคะถามว่าประเด็นบวกคืออะไรนะคะในมุมของสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะเราก็จะมีในเรื่องของ การเปิดประเทศของประเทศจีนนะคะที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่8มกราคมปีนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ล่าสุดเองทางบ้านเราก็มีการประชุมถึงในเรื่องของมาตรการเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งโดยประเด็นสำคัญเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมาตรการเฉพาะออกมาเหมือนกับประเทศอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสของประเทศไทยในการรับ pent up demand ของประเทศจีนจากนักท่องเที่ยวจีนนะคะในเรื่องของความสะดวกสบายที่จะเข้ามาเที่ยวบ้านเราได้มากกว่าประเทศอื่นนะคะแต่ถ้าเรามาดูหุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เนี่ยเรามองว่า AOT คือหนึ่งในหุ้นนั้นนะคะในแง่ของตัว AOT ค่ะถ้าเราดูในแง่ของผลประกอบการก่อนนะคะก็จะเห็นการฟื้นตัวเป็นลำดับดีขึ้นมาต่อเนื่องนะคะถ้าเราย้อนไปในช่วงของปีที่แล้วก่อนนะคะเราจะเห็นการเพิ่มของจำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเราดูในเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก3ล้านคนแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาอยู่ที่ประมาณ 4.4 ล้านคนในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณ 55% ของระดับก่อนเกิดโควิด -19 นะคะก็มีการฟื้นต่อเนื่องและถ้ามองภาพในปีนี้นะคะอย่างที่เรียนค่ะว่าเราเชื่อในมุมของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีประเด็นบวกในเรื่องของตัว pent up demand จากประเทศจีนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัวเลขของ จำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศของ AOT เองเนี่ยก็น่าที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในแง่ของผลประกอบการค่ะในช่วงของเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยจะตรงกับไตรมาส 1 ปีบัญชี 66 ของ AOT นะคะซึ่งถ้าเรามองในมุมของตัวการดำเนินงานแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะกลับ มามีกำไรได้นะคะเป็นไตรมาสแรกหลังจากที่ขาดทุนมาตลอด 10 ไตรมาสติดต่อกันจากผลกระทบของโควิด -19 นะคะและถ้ามองไปในไตรมาสที่เหลือของปีบัญชี 66 ก็คิดว่าน่าจะดีได้ต่อเนื่องนะคะเพราะว่าจำนวนผู้โดยสารเองก็เพิ่มต่อเนื่องรวมถึงในส่วนของมาตรการช่วยเหลือสายการบินแล้วก็ผู้ประกอบการของ AOT เนี่ยจะจบลงในวันที่ 31 มีนาคมปี 2566 นี้นะคะหลังจากจบแล้วเนี่ยบริษัทเองก็สามารถที่จะกลับมาเก็บ ผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำต่อผู้โดยสารได้ก็จะเป็นในเรื่องของประเด็นบวกกับผลประกอบการในปีนี้นะคะซึ่งถ้าเราดูในแง่ของทั้งปีค่ะทั้งปีบัญชี 66 เนี่ยเราคิดว่า AOT จะกลับมามีกำไรได้นะคะอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 ล้านบาทค่ะ และในปีบัญชีหน้าปีบัญชี 2567 นะคะ ก็จะโตต่ออยู่ที่ประมาณ 27,000 ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าในแง่ของ AOT เองมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีต่อเนื่องค่ะ โดยคำแนะนำแล้วนะคะ ยังคงคำแนะนำที่ outperform ค่ะ ด้วยราคาเป้าหมายที่ 82 บาทต่อหุ้น และในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีข่าวนึงนะคะ ที่เข้ามานะคะสำหรับผู้ที่น่าสนใจก็คือตัวของ BCP นะคะ
ค่ะก็อันนี้เป็นประเด็นร้อนนะคะที่หลังจากปีใหม่มาอาจจะเห็น ตามสื่อนะคะว่า มีการให้ข่าวนะคะว่าทาง BCP หรือว่าบางจากคอร์ปอเรชั่นเนี่ย อาจจะมีการซื้อในส่วนของหุ้นตัว ESSO นะคะโดยกรอบราคาการซื้อในครั้งนี้ก็จะอยู่ประมาณ 12-14 บาทต่อหุ้นนะคะก็ต้องบอกว่าณจนถึงวันนี้เนี่ยก็เรายังไม่ได้รับต้องเรียกว่ายังไม่ได้รับการยืนยันหรือการปฏิเสธใดๆจากข่าวที่เกิดขึ้นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทางพี่กบชัยพัฒน์นักวิเคราะห์ของเราก็อยากจะฉายภาพ ทางฝั่งของ BCP ให้เห็นนะคะว่า สิ่งที่ BCP มีเป้าหมายอยู่หรือว่า ความคืบหน้าของแต่ละ strategy ต่างๆของเขาเป็นยังไงนะคะโดยต้องบอกว่างี้ค่ะดีลนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะถ้าเกิดว่าเขาจะเกิดขึ้นจริง ถ้าไปดูจากข่าวที่ให้มาคือราคาหรือว่ากรอบของการซื้อเนี่ยถ้าเรามองอยู่ที่ประมาณ14บาทต่อหุ้นเนี่ยมูลค่าของดีลในครั้งนี้จะใหญ่ถึง 50,000 ล้านบาทนะคะซึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันใหญ่มากน้อยแค่ไหนก็ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวสินทรัพย์ไม่มีตัวตนสุทธิของ BCP นะปิดงบตอนนี้คือประมาณช่วงไตรมาส 3 ของปีที่แล้วเนี่ยจะคิดเป็น สัดส่วนสูงถึง 68% ด้วยกันนะคะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าค่อนข้างใหญ่มากนะคะแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบวันนี้ยังไม่มีการ confirm ใดๆว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอย่างไรนะคะแต่ว่าประเด็นนี้หรือว่าดีลนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวาระหลักของการพิจารณาในการประชุมของคณะกรรมการของตัวบริษัทในวันที่ 9 มกราคมนี้นะคะซึ่งก็หลังจากนั้นคาดว่าเราก็คงน่าจะ ได้เห็นความชัดเจนหรือว่าความคืบหน้าต่างๆเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะช่วงนี้ก็สำหรับตัวคำแนะนำการลงทุนนะคะทางนักวิเคราะห์เราเองก็แนะนำให้ระมัดระวังในการลงทุนก่อนนะคะโดยทางพี่กบเองเนี่ยมีการฉายภาพให้เห็นชัดขึ้นนะคะว่า จากข่าวที่ BCP เองอาจจะมีการเข้าซื้อ ESSO เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าก็ค่อนข้างประหลาดใจเนื่องจากว่าการประชุมนักวิเคราะห์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง BCP เองเนี่ยเขามีในเชิงของเป้าหมายธุรกิจเนี่ยไปในทางที่เน้นธุรกิจสีเขียวหรือว่าเชิงของการปล่อยมลพิษให้น้อยลงจากเดิมนะคะแล้วก็ถ้าเราดูในส่วนของแผนการลงทุนของปี 2566 ถึงปี 2573 คือแผนลงทุน 8 ปีของเขาเนี่ยเขามี CAPEX หรือว่าตัว เม็ดเงินที่คาดว่าน่าจะลงทุนเพิ่มเติมให้กับบริษัทเนี่ยวงเงินอยู่ประมาณ 200,000 ล้านบาทซึ่งใน 200,000 ล้านตรงนี้เนี่ย 17% จะเป็นธุรกิจที่มาจากโรงกลั่นแล้วก็การตลาดนะคะซึ่งถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยก็ การลงทุนเพิ่มเติมหรือว่าการที่จะไป acquire ตัว Esso เข้ามาที่มูลค่า 50,000 ล้านอันนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ได้อยู่ในแผนที่เคยคุยกับนักวิเคราะห์เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะคะก็จะทำให้ตัวกำลังการผลิตของตัว BCP เนี่ย โดยเฉพาะกำลังการกลั่นเพิ่มขึ้น1เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นการเติบโตของ การตลาดทางด้านธุรกิจน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆนะคะถ้าเราดูแค่ตัวสถานีบริการนะคะปัจจุบัน BCP กับ Esso เนี่ยถ้ารวมกันเนี่ยณวันนี้คือแผนของปีนี้นะคะก็จะทำให้ตัวสถานีของทั้งบริษัทรวมทั้ง2บริษัทรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,200 สถานีนะคะซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็จะพอกับ PTOR เลยซึ่งสมมุติว่าเรา ดีลนี้เกิดขึ้นจริงในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นการแข่งขันที่เราเรียกว่า head to head นะคะก็คือเป็นการแข่งขันที่ชัดเจน2ค่ายอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องอัปเดตกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับดีลนี้แต่ต้องบอกว่าจุดหนึ่งที่ต้องติดตามแล้วก็เป็นจุดที่ทางนักวิเคราะห์เราเองมองว่าไม่ง่ายเลยเนื่องจากว่าดีลค่อนข้างใหญ่ 50,000 ล้านเนี่ยปัจจุบันก็คือเรื่องตัวสถานะทางการเงินนะคะ BCP เองต้องบอกว่าปัจจุบันตัว cash หรือว่าเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทเนี่ยมีค่อนข้างมากพอสมควรก็จริงนะคะแต่ว่าด้วยดีลที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่มากๆเนี่ยจุดหนึ่งที่จะไปกดดันก็คงไม่พ้นตัว DE ratio หรือว่าตัวหนี้สินต่อทุนนะคะก็คิดว่าน่าจะไทท์มากขึ้นแล้วก็ถ้าดีลใหญ่ขนาดนี้เงินสด ในมือที่มีอยู่ประมาณ 4-5 พันล้านยังไงก็น่าจะยังต้องมีการกู้เงินเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ด้วยเทรนด์ของตัวอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเรื่องภาระการจ่ายดอกเบี้ยก็น่าจะเป็นภาระหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ตามก็อาจจะต้องมาอัปเดตกันต่อแล้วก็ระหว่างนี้ก็ระมัดระวังการลงทุนนะคะแต่ว่าถ้าให้ดูในส่วนของตัว core business จริงๆวันนี้ถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องดีลนี้เนี่ยปีนี้เองก็น่าจะเป็นปีหนึ่งที่ทาง BCP เองเนี่ยมีผลประกอบการโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่พี่กบเชื่อว่ายัง perform ได้ดีแล้วก็คำแนะนำยังคงเป็นคำแนะนำ outperform นะคะเป้าหมายอยู่ที่44บาทนะคะเราเชื่อว่าสัปดาห์หน้าเนาะอาจจะมีประเด็นมาอัปเดตเพิ่มเติมหลังจากการที่เขามีการประชุมแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะก็ยังไงก็ตามก็รอฟังนะคะแล้วก็ระหว่างนี้ก็ระมัดระวังการลงทุนกันนิดนึงนะคะก็อันนี้เป็นประเด็นร้อนที่นำมาฝากกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปใน weekly ค่ะก็ใน weekly สัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าความผันผวนไม่แพ้กันนะคะก็ไปที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือทางฝั่งปิโตรเคมีนะคะก็สัปดาห์นี้ตัวส่วนต่าง ราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยในไตรมาส 4 โดยภาพรวมนะคะก็ถือว่ายังคงค่อนข้างอ่อนแอนะคะแล้วก็ในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยยังคงลดลง week on week อยู่นะคะโดยเฉพาะตัว integrated PET แล้วก็ PTA นะคะซึ่งก็ลดลงอยู่ประมาณ 56% ด้วยกันในขณะที่ตัวเบนซีนเนี่ยลดลง 42% ด้วยกันนะคะโดยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากตัว demand หรือว่าตัวอุปสงค์ที่ชะลอตัวลงตามฤดูกาลนะคะทั้งนี้แม้ว่ามีกำลังการผลิตที่เพิ่มเติมเนี่ยแต่ว่าส่วนต่างของตัวราคา PX เองเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ที่ประมาณ 468 เหรียญต่อตันนะคะโดยลดลงน้อยที่สุดในบรรดาตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะแล้วก็ หลักๆเลยเนี่ยเป็นผลมาจากตัวอัตราการใช้กำลังการผลิตระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็การ ramp up กำลังการผลิตใหม่ๆที่ต้องบอกว่าไปอย่างช้าๆนะคะแล้วก็ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ที่อ่อนแอเนี่ยก็ส่งผลกระทบตัวผลประกอบการของตัว กลุ่มปิโตรเคมีในไตรมาส 4 ค่อนข้างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นในแนวโน้มระยะสั้นเองตัวผลประกอบการที่จะเริ่มประกาศในช่วงปลายเดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้านะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นเชิงลบนะคะแล้วก็ แนวโน้มของตัวระยะสั้นเอง ด้วยประเด็นหรือว่าปัจจัยโดยภาพรวมยังถือว่าดูไม่ดีมากนักนะคะแล้วก็ การติดเชื้อของโควิดในประเทศจีนเองยังถือว่า ระบาดเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบในตัวของตัว demand หรือว่าตัวอุปสงค์โดยรวมของตัวปิโตรเคมีได้นะคะเพราะฉะนั้นมุมมองก็ยังคงเป็นระมัดระวังต่อกลุ่มปิโตรเคมีนะคะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณให้เข้าลงทุนอย่างชัดเจนนะคะแม้ว่าตัว valuation ของปีนี้ยังดูน่าสนใจแต่ว่าพี่กบเองยังเชื่อว่าในระยะสั้นยังมีประเด็นลบหรือว่ายังคงมีdownside อยู่นะคะแล้วก็หุ้นที่ยังคงชอบอยู่ก็มีเพียงแค่ตัวเดียวก็คือตัว IVL นะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่66 บาทนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนของตัว weekly ของตัวปิโตที่น้องนำมาฝากกันนะคะน้องกิ๊ฟมีตัว One Not to Miss มาฝากเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวของ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้นะคะทางพี่ป๊อปสุริชัยก็มีการอัปเดตนะคะในส่วนของตัว Survey นะคะหรือว่าการสำรวจความคิดเห็นของตัว Dallas Fed ที่เขาไปสำรวจผู้ประกอบการนะคะในธุรกิจสำรวจและผลิตพลังงานในสหรัฐนะคะว่ามีมุมมองอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งถ้าเราดูในแง่ของตัวเลข Index ที่ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการทำเอาข้อมูลที่ไปสำรวจมาทำเป็นดัชนีหรือว่า Index ออกมานะคะถ้าเราดูในไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30.3 ซึ่งสะท้อนว่าในแง่ของกิจกรรมการสำรวจและการผลิตในสหรัฐเนี่ยยังมีการขยายตัวแต่ตัวเลข 30.3 ตรงนี้เป็นการเติบโตที่น้อยลง 2 ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะคะก็สะท้อนว่าในแง่ของความไม่แน่นอนเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะในแง่ของมุมมองของผู้ประกอบการปกติมีการ survey ก็ต้องมีคำถามที่ถามผู้ประกอบการนะคะซึ่งในแง่ของคำถามที่ทางพี่ป๊อปเขามองว่าน่าสนใจเนี่ยก็จะมีประมาณ 4 ประเด็นประเด็นแรกก็คือ คำถามที่ว่าถ้าเทียบงบลงทุนในปีนี้ 2023 กับปีที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในแง่ของผลสำรวจที่ออกมาเนี่ยก็มองว่าประมาณ 39% นะคะของผลสำรวจก็คิดว่างบลงทุนในปีนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีเพียงแค่ 14% เท่านั้นเองที่คิดว่างบลงทุนเนี่ยมันจะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน ประเด็นที่2ก็คือสมมุติฐานราคาน้ำมันเฉลี่ย น้ำมันดิบเฉลี่ย WTI นะคะที่จะใช้จัดทำงบลงทุนในปี 2023 เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยนะคะของคำตอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 73 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะซึ่งตัวเลขตรงนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของผลสำรวจในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาอยู่นะคะที่ประมาณ 44-64 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ประเด็นที่3นะคะก็คือว่าปัจจัยใดนะคะที่จะเป็นปัจจัยถ่วงหลักต่อการเพิ่มขึ้นของการผลิตน้ำมันและก๊าซในปีนี้นะคะประมาณ 32% คือ1ใน3เลยนะคะก็มองว่าในแง่ของความ ที่จะเป็นปัจจัยถ่วงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของต้นทุนนะคะรวมถึงภาวะที่เป็นลักษณะของคอขวดของห่วงโซ่อุปทานนะคะซึ่งตรงนี้จะกระทบกับในเรื่องของการผลิตได้ค่ะ และประเด็นที่4นะคะประเด็นสำคัญที่4ก็คือกลยุทธ์ใดที่ในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยจะเลือกนำมาใช้ต่อไปในอนาคตนะคะตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ยต่อไปในแนวทางเดียวกันนะคะว่าจะมีแผนลดการปล่อย CO2 นะคะรวมถึงการปล่อยก๊าซมีเทนรวมถึงมีแผนบริหารการจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสะท้อนว่ามุมมองข้างหน้าของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะมุ่งไปในทางที่เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะ โดยรวมทั้งหมดค่ะภาพของผลสำรวจที่ออกมาเนี่ยก็มองว่า ยังมีประเด็นเชิงบวกอยู่แต่ประเด็นเชิงบวกตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ลดลงตามความไม่แน่นอนของอุตสาหกรรมที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในมุมมองของกลยุทธ์การลงทุนของกลุ่มพลังงานในปีนี้ปี 2023 นะคะเราก็จะมุ่งเน้นในกลุ่มที่มี หุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวแล้วก็เน้น การลงทุนในหุ้นที่มีการกระจายความเสี่ยงมากขึ้นนะคะอย่างถ้าเกิดว่าเราลองไล่เรียงเนี่ยเราก็มองว่าตัวของ BCP เองนะคะก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ในลักษณะนั้นนะคะจากกลยุทธ์ 3D ที่มีการ มีธุรกิจที่เป็นลักษณะของ defensive มีการกระจายความเสี่ยง diversify แล้วก็มีเงินปันผลก็คือ dividend ด้วยนะคะแต่อย่างที่พี่น้อยอัปเดตไปก่อนหน้านี้นะคะว่า BCP เองในช่วงสั้นเนี่ยเรามีประเด็นข่าวที่เข้ามาเกี่ยวกับดีลที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการเข้าซื้อหุ้น Esso ซึ่ง มองว่าประเด็นสัปดาห์หน้าก็จะมีความคืบหน้าต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมาต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะก็ครบถ้วนนะคะต้องบอกว่าจริงๆสัปดาห์นี้ผันผวนเลยทีเดียวนะคะราคาน้ำมันนี่สังเกตได้ค่ะบ้านเราวันนึงขึ้น60ตังค์นะคะอีกวันนึงลด30ตังค์นะคะโชคดีที่พี่ยังไม่ได้ไปเติมนะคะก็อันนี้เป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนะคะช่วงนี้ก็นอกเหนือไปจากราคา commodity ผันผวนพี่ว่าสภาพอากาศทั่วโลกก็ค่อนข้างผันผวนนะคะเห็นข่าวในยุโรปเช่นเดียวกันนะคะที่ปีนี้ไม่ได้หนาวอย่างที่คิดนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีผลต่อตัว ราคา commodity บาง item ด้วยนะคะอันนี้ก็กลับมาอัปเดตกันได้เช่นเคยนะคะก็วันนี้สำหรับภาพรวมของตัวบทวิเคราะห์ต่างๆนะคะในเชิง weekly ในเชิงแนวโน้มการลงทุนแล้วก็ในเชิงของข่าวที่เป็นประเด็นร้อนของสัปดาห์นี้ก็น้องและน้องกิฟก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะแล้วก็หากมีคำถามใดๆส่งมาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะเราเชื่อว่าสัปดาห์หน้าเราจะมี ประเด็นร้อนๆมาอัปเดตกันเช่นเคยแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่ทางนักวิเคราะห์เราเองจะเริ่มมีการออกบทวิเคราะห์ในส่วนของตัว preview ออกมานะคะก็กลับมาอัปเดตกันได้เช่นเคยนะคะก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ